เก็บมาฝากจากสื่อดังประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม ซึ่งล่าสุด vtdo.vn ได้ลงบทความยาวเหยียด ถึงทัพวอลเลย์บอลหญิงไทย ที่กำลังลุยศึกคัดเลือกโอลิมปิก 2024 ที่ประเทศโปแลนด์ โดยจากผลงาน 2 นัดแรกทัพตบสาวไทยพ่ายให้กับเยอรมนี และสหรัฐอเมริกาไป 0-3 เซตทำให้สื่อดังกล่าวแสดงความเป็นห่วงเป็นใยถึงทีมไทย ก่อนจะฟันธงว่าโอกาสที่สาวไทยจะได้ตั๋วไปลุยโอลิมปิก 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสนั้น ใช้คำว่าเป็นไปไม่ได้ก็ไม่เกินจริงนักตั้งแต่จบนัดแรกเลยทีเดียว สำหรับบทความดังกล่าวถอดความแปลเป็นภาษาไทยได้ดังนี้ วอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้ยับหรือว่าจะไม่ได้ไปโอลิมปิกเหมือนเดิม ด้วยความคาดหวังที่สูงลิบและการนำทีมที่แข็งแกร่งที่สุด ในตอนนี้ลุยรอบคัดเลือกโอลิมปิกแต่ทีมไทย ต้องพบกับความพ่ายแพ้อันเจ็บปวดต่อทีมชาติเยอรมนี 0-3 เซตตั้งแต่นัดแรก หลังจากคว้าแชมป์เอเชียในบ้านได้แล้ววอลเลย์บอลหญิงไทย ก็เต็มไปด้วยความมั่นใจในการเข้าสู่รอบคัดเลือกโอลิมปิกปารีส 2024 อย่างไรก็ตามตัวแทนจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต้องพบศึกหนักในการบินไปโปแลนด์ ซึ่งมีทีมเจ้าถิ่น สหรัฐอเมริกา อิตาลี เยอรมนี โคลอมเบีย สโลวีเนีย และเกาหลีใต้รออยู่ ด้วยกลุ่มที่มีทีมแข็งแกร่งมากมาย เช่น สหรัฐอเมริกา อิตาลี โปแลนด์ พร้อมด้วยเยอรมนีที่เล่นได้ดีมากในทัวร์นาเมนต์ล่าสุดไทย จึงนำผู้เล่นที่ดีที่สุดไปต่อกร นอกจากชุดที่เพิ่งคว้าแชมป์เอเชียแล้ว ทีมยังเรียกตำนานมือเซตอย่างนุสราต้อมคำกลับมาติดทีมอีกครั้ง พร้อมความหวังที่จะได้เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ ไทยต้อง